เขาบอกว่ามีเพื่อนหลายๆคนก็ยังไม่เท่ากับมีเพื่อนหนึ่งคนแต่จริงใจนะครับเชียบ สวัสดีครับ วันนี้มา ดูรถตู้เจ้าคันนี้นะครับเป็น All New นะครับคันนี้ นะครับวันนี้เป็นเรียกว่าตัวหน้ายาวนะครับ ปี 2019 นะครับคันนี้ ไฮไลท์คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่ เลขไมล์ 110,000 เองครับโอ้ยวิ่งน้อยนะครับคันนี้ ใส่งานน้อยได้พี่น้อง ใส่แค่ 110,000 กิโลเอง ภายในก็แต่งแล้วนะครับ กล้องไปทางนู้นเลยก็ได้ครับนี่เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ ให้ดูราคาก่อน <laughs> นี่ดูราคาก่อนนะครับ 1,290,000 บาท แต่นะครับ ถ้ามาจาก ช่อง YouTube หรือว่ามาจากทางเพจนะครับ ลดไปเลยครับทันที 60,000 บาทนะครับ ผมลดให้เลยนะครับ 60,000 บาทนะครับนี่จากราคาป้ายนะครับ ห้ามบอกใครนะ <laughs> นี่ เดี๋ยวพาชมภายในนะครับ ภายในก็ แต่งมาแบบสวยหรูเลยนะครับ ว้าวเป็นไงภายใน เป็นไงครับ ว้าวเลยใช่ไหมครับภายในแบบรุ่นใหม่เลย แอร์บัสท้ายแล้วนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้เครื่องยนต์ดีเซล เบาะ VIP 9 ที่นั่งนะครับ จอ Android 10 นิ้วนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเปิดไฟนี้ให้ดูก่อน เปิดไฟไม่หมด รถหลายคันคนขายก็ เปิดไฟไม่ถูกเหมือนกันนะครับหลายคัน นี่ ประมาณนี้นะครับคันนี้ใช้งานน้อยนะครับ ได้เป็น VIP นะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ประมาณ 900,000 บาทนะครับ ที่เหลือเป็นเงินดาวน์นะครับท่านผู้ชม นะครับ จากราคาป้ายนะครับลดให้เลย 60,000 บาทนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ มาช้ารอข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับ มาก่อนได้ก่อนพี่น้อง มาซ่าก็รอข้างหน้าคือเก่าละครับ ประมาณนี้นะครับเด้อ สนใจก็โทรเลยครับ 0813982928 นะครับ รถเราจอดขายอยู่ที่ตลาดรถยนต์บางบัวทอง 289 ถนน 340 อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันคันหน้ากันแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ เรื่องรถตู้มือสองไว้ใจลอง 289 ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้โชคดีและสวัสดีครับ